สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 กันยายนปี 66 วันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้ FC ที่เป็นคอรัฐบาลไทยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานประกาศผลมาแล้วนะครับเนาะ บางคนก็ผิดหวังบางคนก็สมหวังนะครับบ่าวสารคามก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับเนาะไม่เป็นไรครับก่อนหน้าว่ากันใหม่ หลบได้หลบไปนะครับหลบได้หลบไปอย่าให้เอาคืนแล้วกันครับเนาะ อย่าให้เอาคืนแล้วกัน วันนี้วางแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้เป็นคิวของ FC ใจดีนะครับ FC ใจดีให้แนวทางเร็วมากนะครับเนาะ FC ใจดีเซียนทวีให้แนวทางเร็วมากๆให้ปุ๊บตกเย็นส่งมาให้เลยนะครับเนาะก็วันนี้ว่างก็เลยอัดคลิปเลยนะครับเนาะวันนี้ว่างวันเสาร์ของ FC ใจดีนะครับก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ คลิปที่แล้ว FC ใจดีเข้า 91 เต็มๆนะครับเนาะไม่ต้องกลับเลยล่างนะครับเนาะ คลิปที่แล้ว FC ใจดีให้มางวดที่แล้วนะครับ วิ่ง 1 รอง 0 จับคู่ 51 71 91 50 นะครับ เน้นให้เม็ดเดียวคือ 71 นะครับเนาะ แต่เสียดายนะครับเนาะไม่ใช่ออกตัวเน้นก็ได้เหมือนเดิมนะครับเลข FC ใจดี เลขน้อยคู่มากนะครับ น้อยคู่มากน่าลงทุนมากนะครับเนาะ ให้ 51 71 91 50 เน้น 71 เม็ดเดียว เขาออก 91 ล่างนะครับเนาะ ก็ใครตาม FC ใจดีก็ดีใจด้วยนะครับ FC ใจดีเลขวิ่งแม่นมากนะครับเนาะเชื่อขนมกินได้เลยผิดน้อยมากนะครับผิดน้อยมาก จับคู่ก็มีถูกไม่ผิดค่าเขากันไปครับเนาะวันนี้เต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มเลย จับคู่ให้ 91 เต็มเต็ม ชุด 3 ตัวก็มี 1 7 1 7 7 1 นะครับเพราะว่า FC ใจดีชอบ 71 มากนะครับเนาะ ชอบ 71 มาก แต่ก็ 91 ล่างนะครับเนาะ FC จะได้ให้เน้นบนกันล่างนะครับเนาะ เน้นบนกันล่างล่างก็เบาๆนะครับเนาะพูดถึง ก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันในช่องบ่าวสารคาม วันนี้ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว แม่นมากๆครับเนาะ FC ใจดี เลขน้อยคู่ด้วยนะครับน่าลงทุนมาก สำหรับคนงบน้อยนะครับจัดได้เลยนะครับ FC ใจดีจัดได้เลย ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะมาธุระต่างจังหวัด มาเที่ยวอุดรนะครับเนาะอุดรมาเที่ยว ทำธุระที่อุดรเนาะ ไปเที่ยวหนองประจักษ์นะครับเนาะ ก็ถ่ายคลิปสวยๆมาให้ FC ได้ชมนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยว แล้วก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นไปที่แนวทาง ก็งวดที่แล้วใครผิดหวังไป งวดนี้เอาคืนนะครับเนาะวันนี้เอาคืน วันนี้เอาคืนเต็มๆเลยงวดนี้ ก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับเราให้แนวทางมาแบ่งปัน มีเวลาจะต่อให้กับฮานอยนะครับเนาะสำหรับคอฮานอย มีเวลาจะต่อให้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะลงในเพจบ่าวสารคาม channel นะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจบ่าวสารคาม channel ถ้ามีเวลาจัดให้ต่อนะครับเนาะอันนี้ลง FC ใจดีก่อน FC ใจดีให้มาแล้วงวดวันที่ 16 กันยายนปี 66 นะครับ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจดสะดวกแคปก็ลองแคปเหมือนเดิมงวดนี้วิ่ง 7 นะครับ เม็ดเดียวเลย ไม่มีลงมีรองครับวันนี้ วิ่ง 7 จับคู่นะครับ 7 เดินดีนะครับเนาะงวดที่แล้วก็ 4 7 8งวดนี้ 7 เดือนดี 7 กำลังมานะครับเนาะวิ่ง 7 จับคู่นะครับ FC ใจดีจับคู่ให้ 1 7 2 7 3 7 3 8 นะครับ 4 คู่ ทวนอีกครั้งนะครับ จับคู่ 1 7 2 7 3 7 3 8 4 คู่นะครับเนาะเลขน้อยคู่มากนะครับเลข FC ใจดีน่าลงทุนมาก ใครงบน้อยจับตาเลยนะครับเนาะจับตาเลย FC ใจดีบอกนะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบที่ FC ใจดีจับคู่ให้ ก็จับได้เองเลยครับเนาะเอาไปประกบกับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ชอบตัวไหนก็จับได้เลย ไปประกบได้เลย ถ้าไม่ชอบอย่างที่ FC ใจดีจับคู่ให้นะครับเนาะ 1 7 2 7 3 7 3 8 นะครับ 4 คู่นี้ให้เน้นๆเลยครับเนาะเน้นไปที่ 37 กับ 38 นะครับ 2 คู่ 37 38 2 คู่นี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะงวดนี้ค่อยเข้าต่อเนื่องนะครับ FC ใจดี 17 ก็เป็นเลขจะไม่ผิดเลขของงวดที่แล้วนะครับเนาะของ FC ใจดีนะครับ <coughs> เปลี่ยนตัวเน้นเลยนะครับเนาะเน้นให้เม็ดเดียวเลยมี 17 แต่งวดนี้เน้น 37 กับ 38 นะครับ 37 38 เน้นบนกันล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นบนกันล่างก็หนักบนนะครับเนาะล่างก็ธรรมดาประมาณนี้นะครับครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง FC ใจดีนะครับเนาะแม่นมากๆเซียนเลขวิ่งตัวจริงนะครับสำหรับ FC ใจดี เชื่อขนมกินได้เลยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาต่อให้กับฮานอยนะครับ ถ้ามีเวลา สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงครับเนาะ ฮานอย ไปลงในเพจแทนนะครับเนาะ เมื่อวาน ก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วนสำหรับแนวทาง ใครก็ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับแนวทาง FC ใจดี ก็ขอบคุณ FC ใจดีมากนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ วันนี้ขอเฮงๆ รวยๆ อีกนะครับเนาะ ขอให้เข้าปังๆ อีกเหมือนเดิม ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ วันนี้เอาคืนนะครับ เอาคืนให้ได้นะครับเนาะ เมื่อกี้สัญจร FC ใจดีฝ่าสัญจรผ่านนะครับเนาะ แต่บ่าวสารคามไม่ผ่านนะครับเนาะ สัญจรไม่ผ่านเลย เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย เรามี 7 ก็จริงนะครับ แต่ไม่มี 78 นะครับเนาะ เราคิดว่า 78 มันออกยาก ที่ไหนได้ ไม่มีอะไรยากนะครับเนาะ ผมเคยพูดประจำนะครับเนาะ เลขทุกตัวมีออก มีสิทธิ์ออกทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ 00 ยัน 99 นะครับเนาะ มีสิทธิ์ออกทุกตัว กองฉลากเขาไม่ดับกับเรานะครับเนาะ คนอื่นดับ กองฉลากไม่ดับนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหน แค่นั้นเองนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ ก็ย้ำนะครับ สำหรับคอฮานอย ถ้าวันไหนผมไม่ลงก็เข้าไปดูในคลิปไม่มีนะครับเนาะ ถ้าเป็นคอฮานอย ช่องบ่าวสารคาม ถ้าวันไหนไม่มี 2 โมง บ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมง แล้วก็ยังไม่เห็นคลิปเด้งขึ้น ก็เข้าไปดูที่เพจบ่าวสารคาม Channel นะครับเนาะ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กับช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลย ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ